よし、誰かピン、誰ピン。
เย่ อาติปิงอาติปิง
โอเค โอเคโก
ん
นี่แล้วกัน Dirty Dog
ここ、ダーティー、ダーティー、オッケー。
Dirty Dog
ゴー。
Go go go
オッケー、オッケー。
เดตีอีโน
ダーティードッグス。
Dirty Dog
ダーティードッグス。
เล่นคำเล่นคำเดตีด็อก
いくよ。せーの。はい。
เย่ก็เตตาเดไปโกตาไปโคลา
<laughs>
อ่ะ
ดาเมดาเม
ไอวิสันอยู่อ่ะ
ยาเมโร
ไอเซโนเซโนอะไรวะเพลงอ่ะเซโนเพลงอ่ะ
ยากุซ่า Do you know ยากุซ่า
ไอ้ดาเมดาเม่นะ
ดาเมดาเม
ดาเมโล
ดาเมโล
มันยาเม่ไม่ใช่เหรอยาเมโลไม่ใช่เหรอดิ
ดาเม อ๋อยาเมเหรอ ยาเมโร
どこにあるや。
ยาเมโลยาเมโล
ยาเมโร
ん
ยาเมโลที่แปลว่าอะไรจำไม่ได้แล้วอ่ะ
อย่านะใช่วะ
ยาเมโลอย่านะอะไรเงี้ยเอออย่านะ
ไม่รู้ เฮ้ย
อย่าเมโล
กูลงตึกนี้ได้
อ่ะได้ได้ได้ก็ลงตรงนี้ได้
ดาเมเดโร ดามาดามา
โอเตกิ
สุกิติ
เตกิเตกิ
あー、
เย่เย่ตีกูจะตบเทกิตี
โอเคโอเค
ไปแล้วกูเทกิกูเทกิ
เมื่อกี้กูก็เห็นตัวหนึ่ง โอ้โหปืนอะไรวะเนี่ย ติกี้ติกี้
ラフでかっ。
ชิเนติกี้
死ぬとき。
โอ้ยกูสัตว์ไม่ยิงมึง ก็จะเลี้ยงสักหน่อยไม่ได้ละไม่ได้ละ
あ、敵おる。
เลี้ยงไม่เชื่ออะไรไอ้แค่นี้
やばい。
แย่เทกิ ก็จะเลี้ยงสักหน่อยแม่ง มานี่เลยนะ ตีเพิ่มอยู่ข้างหลังนู่นอ่ะ
ข้างหลังกูใช่ไหมอ๋อโอเค
さあ。
ใช่ใช่ใช่
うわ、やばい。
โน
ごめん、死んだ。
โอ้ no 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 no
โอเคโอเค I'm go I'm go
いや、ボットかな違うかな。いや、ボットっぽい気がするんだけど、ちょっとだけダメージ入れてんけどな。ごめん。なんかスカイにやられたスカイ。クルーのスカイ、クルー。
อุ๊
โอเคชิเนชิเน ชิเนตัวหนึ่ง
ไอตัวที่ฆ่าจียงตายใช่ติ
<laughs>
ไม่ตัวเนี้ย ตัวที่กูเจอไอ้เหี้ย
โอเค อย่าไม่โล
じゃあ、バナナ、マジ。
อะไรเขาให้อยู่บนแล้วใช่ไหม
อะไร
อ๋อนี่ไงไอ้กล้วยมันกล้วยมันเต้นอ่ะ
じゃあ、煽ってくる見て、ほら。バナナ見て、このクソバナナ。
<laughs> มาดาโด
<laughs>
เดี๋ยวนะ
めっちゃウケるんやけど。
เขาเต้นอาศัยกูว่าหัวเราะอะไรวะ
こら。
For you for you
เย่
potion potion
うん、マジでウケる。ありがとう、これ。ポーションありがとう。
No one bully you
ウ ケるんやけど。
except your friend ตีปืนแต่ในรถคอนเทนเนอร์น่าสนใจ
<laughs>
โอเค
やばいやばいやばいやめろやめろ、マジで行くなって、こら。
เขาแกล้งนี่ด้วย
<laughs>
こら。逃げよう、逃げよう、やばい。よし。よし。よし、大丈夫です。
อีคโย
危ねえ。トラック、トラック、トラック危ない、トラックデンジャー。あ、来たし、もう、来たし、よし。危ね。
ใครเอที่เขามามันใช้ ปืนนั่นแหละ
あ、あ、何あ、
เออนี่ไงได้ NMG แล้ว
んえー、
ไอ้เหี้ยกูเก็บคอมแบทมาทำไมสองอันอ่ะ
<laughs> 何時やね
อ่ะ let's go ตามหมดยังอะ
เฮ้ยปืนฉวกยิงนี่เหรอเจียว
ん。
ฮะหน้านั่นนี่นั่น นั่นได้มาไหนนั่นได้มาไหน
なんでもない、なんでもない。
เย่เย่นั่นได้มาไหน
そうさ、ジオントイレ行ってきてもいい？あ、やばい行ったら。
ไม่โดนอ่ะ
<laughs> やばいんやけど、なんか来た、なんか来た、なんか来た、あそこほら。
โอ้เทคี เร็วเร็วเทคีเร็วเทคี
敵敵、ほらほらほら。
ไหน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 แท็กแท็กแท็ก
あ、白ダメ、もう死ぬよ、もう死ぬよ、あいつ。
เทโลกี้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 
แท็กหน่อยแท็กหน่อย เดี๋ยววะ
ปกติ
ナイス
โอเคโอเค
死んだ。
มานี่เลย
ナイスナイス
โอ้กี้กี้กี้
ナイス。ジオンさ、トイレ行ってきてもいい？
อ๋อโอเค
うん、じゃあ、
ไฮสปีดี
เอาคาซะละ
どうかここ。
เนี่ยก็อยู่นั้นติเพื่อนมันแหละ
ここ。
อ่ะฮะ
ちょっとトイレ行ってくる、トイレ行ってくる、トイレ、トイレ、トイレ。
เท่าเดโต
โอเคโอเค
よし。
protect you เออ ไอ้เหี้ยโด ที่กูมาแม่งจ่ายดี จะชนจียองไปข้างนอกเนี่ย
<laughs>
อันนี้
นะ ไฮสปีดีโก้มีดี เดี๋ยว
เฮ้ยฉลาม ตีฉลามตีขี้ฉลาม
เอาดิ
เดี๋ยวจะไปตะปาจะไปตะปา
ชัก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  ไอ้บีชักชืดชืดชืด ไหน
ซาเมซาเมซาเมดอนชุซาเมดอนชุซาเม
สเม
อย่ายิงฉลามนะตีกูไปหนึ่ง
สเม็ดสเม็ด สเม็ดสเม็ด
กูเอาไปกับปลาหนึ่ง
เออ อย่า
เร็ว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 ติดแล้วแล้วแล้ว
สเปซ
สเมะสเมะเฮ้ยมันยิงอ่ะโนโนโดนชุดโดนชุดโดนชุดโดน
no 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 no
ชุดสเมะ
no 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 สเปซสเปซนี่เจเจอยู่นี่อยู่นี่
ไม่รู้ว่า นี่ยังไงเหมือนกันนะลองดูอ่ะ
เจอยู่นี่
ยังไงอ่ะตกยังไงอ่ะถึงจะได้มาเนี่ย
ลองดู
นี่เหรอ
ไม่รู้
ขี่ยังไงอ่ะขี่ไม่ได้อ่ะตัว
เจเจต้องทุกให้โดนว่ะ
おい、
ซาเม
ซาเมซาเม
おら、
โอร่า
このクソピンクマ、おら、このクソピンクマ、こら。
โอร่าโอร่าโอร่า
ยังไงอ่ะทำไม่
<laughs>
เราต้องเข้าใกล้มันแล้วไป
ได้เนี่ย
クソピンクマ、クソピンクマ。
เทมันวะ
ไม่รู้อ่ะ โอ้เนี่ยนี่เนี่ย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 
เฮ้ยนี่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 
うん、なになになにあ、違うの？
มันได้คนเดียวไอ้เหี้ยโห
ซาเมซาเม
サメ、あ、サメか。
ซาเม
มันเอาขึ้นบกได้
เย่ซาเมกะ
あ、シャーク、シャーク、シャーク、
ได้เนี่ย
เฮ้ย
เย่ชักเกอ
シャーク。あはは、
ซาเมซาเม
เฮ้ย
サメか。
อ่ะมันหลุดตีอ๋อเนี่ยหลุด
อ้าว
あ、間違えた。
เฮ้ยอยากเล่นบ้างอ่ะ
อ่ะตีตีไปเล่นดีไหม กูเอากลับไปตรงตี อ่ะตีเนี่ยเอานี่ไป ตีตีปลาไปตกปลา ปลาให้โดนมันตีไปไปไป ให้โดนตัวมันอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
มันพยายามกับน้ำดิ
เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งไป
クマ。
เฮ้ยตีในท้องมีของท้องนะดูดิ
ใช่
あ、じゃあ、
สมัย
やめろ。だけ。
โอ้ โอ้
あ、
ไป go go go
แกไม่กัดกูแล้วตี ตีตีเอาไปกัดเอาไปกัดพี่ก้อนเอาไปกัดจียงด้วย
ได้เหรอ
ピンクマンかけてくるさんやけど。
ได้มันกัดได้
じゃあ、ピンクマンかけてくる無理。いやいや。
อย่าไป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 
อ่า
ちょ、マジくんなよ。
อ้าวทำไมมันเลือดเหลือท่านี้ไอ้นั่น
うざい。
นั่นนี้นั่นนี้นั่นนี้
うざい。ああ、死ぬ。
นั่นนี้นั่นนี้นั่นนี้
あ、こうやったらいけるかも。うわ、なんかサメおる。
เย่ซาเมลเลย
ซาเบซาเบ
サメおる。
คิวคิวเดมคิวเดม เฮ้ยคิวอิคิว ไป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 ฆ่ามันฆ่ามัน
ああ、もううざい、マジでうざい。もうほんとうざいんやけど、もうこいつくそおい。
ค่าฉลามได้ของทองแล้วตี
ตาย
ได้อะไรอ่ะ
อ๋อ
クソクマおい、マジでぶっ殺すぞ、おい。
เอาเลยเล่นเลยเนี่ย
อุ้ยได้สกาตี ตีมีตะปูว่าขอตะปูเลย
ピンクマやってくる、
ไม่มี
ピンクマ殺す、ピンクマ、ピンクマ死ね、ピンクマ死ね。
อ่า ฟิกวา
おい、
<laughs> กูว่าทีนี้
ชิเน่
おい、いいんか、そんなことして、おい。
<laughs> เย่ ฟิชฟิช ฟิช
おい、
เอ้ โอ้ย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 
おい。
เนเลยเนเลยไอเนเลย
おい。
เนี่ยเลย
<laughs>
คืออะไรอะเนี่ยเลย
おい、ピンクママジで、お前。
ตะปูไง เนเลยเนเลย
ไป let's go let's go
ไอเดลแฮนเนเลย
あ、ストーム来る、やばい。
ก็น่าตีกูมาหาตะปูเนี่ย Yeah stop coming there by
クオもやばい。
เย้ ไปเร็วไปเร็ว
逃げろ、走れ。
ได้
あ、あ、で、こっちか。
ได้ตะปูละ
โอเคโอเค เจ๊ขับรถไปอะใช่
ใช่
โอเคโอเค
แล้วนั่นทำอะไรอยู่เนี่ย
逃げろ、ストーム来る、ストーム。
go go go
Yeah stop coming
ストーム来るよ、ストーム。
จียองจียอง
はい。
นี่ไง go with เจเจ
คานุคานุว่า
あは、ジオン、ジオン、走っとる、ジオン、ジオン、山の
เอ้ ย
Yeah
上。
ไอ enemy enemy enemy
あ、敵
ตะกี้ตะ กี้
yeah thank you
อยู่ตะกี้
セール
go go จียอง
อ้าว
go go
ゴーゴー、あーあー、あーあー。
ไฟต่อ ตายแล้วเหรอ Yeah
ナイス。
ไปไปไป go go go
เนี่ยตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
めっちゃひっくり返っとるやん、トラック。やば。
Yeah yeah ไป
敵なんか遠くにある。
โอ้ย เย้ วู้
เอ้า ไอ้เฮียเด้งไม่โดน
โอเคโอเคโอเค
あ
อ่ะ
ลูก ลงเนี่ย
あれ
ตายปะ
ตายแล้ว
โอเคตายละ
ตายแล้วตายแล้วตายเลย
เดี๋ยวเล่นเนี่ย
あ
ออกตีเสร็จ
僕もそんなんしていいの？
เซโน
เฮ้ย
Storm coming
ตะกี้ได้ยินเสียง
<laughs>
ยิง
敵やって、ほら。じゃあ、マジやめろ。
ไอ้เหี้ยดูเขาแกล้งกันเลย
ฮะ
เขาแกล้งให้นั่นขึ้นอ่ะไอ้ ที่กูมาแกล้งให้จียองขึ้น
逃げろ、逃げろ。ちょっと待って、いや
ได้ยินเสียงจากทางขวา
いやいや、いやいや。
เจกี้เจกี้
敵、敵、敵
Yeah เจกี้
敵おる。
Yeah
あー、ストーム来た、やば。ストーム来たー。
โอ้ Storm coming Storm coming
โอ้ย storm storm
ストーム来たー。
เดี๋ยว โอเค
อะไรวะ
เปล่า
เชี่ยไม่ได้ตีฟาร์มเลยตี
อืม
กูมีไม้30มาติดตัวเนี่ย30 50 60
あ、鳥、
แต่เมื่อกี้กูมาเล่นฉลาม
เย่ ทอลลี่ทอลลี่ทอลลี่ ชิกิชิกิ
鳥、チキンチキン、ナイスチキン、
เชีย ชิกิชิกิ
ナイスチキン。
ปิกปิกปิก
พี่คือ
What do you pick in Japanese? Pick in Japanese.
あ、豚。ピクピク。
อ๋อบุตา
ナイス。
โอเคบุตา
あ、鳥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 もあるよ、ほら、そこ。
Yeah ทอลลี่
あナイス鳥。誰か飛んできた。
บุตา and ทอลลี่ Storm coming again.
あー、いてたな。あ、いてたな。
โอ้ เจกี้
โอเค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 
あー、ほんとや。
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยเดี๋ยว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 คนเปิดกูก่อนเปิดกูดิมีคนเปิดกู
เปิดเปิด
あー、
จะได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
あー、そこもおる。
ใครเปิดกูอ่ะ
そこ。
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
อ๋ออยู่ใต้ต้นไม้ตีไอ้ตัวต้นไม้น่ะตัวต้นไม้น่ะ
いや、もうこれ死んだ。あ、死んだ、
ไอ้เหี้ยกู
โอเคโอเค
死んだ。
ว่าใครยิงกู
ナイスナイス。
แม่งเกาะยิงเกาะกู
สื่อเลยสื่อ
ナイス死んだ。なんか変なもんしか持ってない。
หมดเลย ตีมี potion ไหม
เฮ้ย
わーはは。撃たれたる。
ตะกี้ตะกี้
どこどこ。あー、おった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 。うわー、やば。
อย่าไป
やば。え、なんかやば。うわー、
โอ้แรงแรงสัตว์แรงโคตร
ตะกี้ชิเน่
やば。
ชิเน่ชิเน่ชิเน่ โอ้ย
มันมีเกาะไหม
じゃおる。
มี
อันนี้
ก่อน
อันนี้ potion สวยสวยสวย
ก่อนเล็ก
มียาปะติ
ยามีแต่ยาเนี่ยยาเกาะ ยานี่ไม่มีเลย
あと18人。
มันฟาร์มของมาให้เราแล้ว ดีแล้ว
กูว่าตัวอะไรยิงกูเมื่อกี้เนี่ยพุ่มไม้สัตว์ แน่พวกมึงพุ่มไม้เนี่ย
โอเค
เจ็บใจเหลือเกิน
หึตะกี้ ได้ยินเสียงคนยิง
อีกแล้วเหรอ
ตะกี้ตะกี้ตะกี้
เชื่อไม่มีไอ้นี่เลย
に、
แย่เทกี้ อ๋อเลซิลิงเอ้ยเลซิเล็กเฮียเลซิลิงเก่า
เข้าเลยอ่ะบวกเลยอ่ะ
ไม่รู้ก็ไอ้นี่ไปแล้วอะ
ไอ้นี่บวกคุมยาไว้บวกคุมยาโอเคโอเคโอเค
นี่มึงก้อนหินตีมึงก้อนหินมึงก้อนหิน
โอเค
มันอยู่ตีขวาอยู่ตีฟอสซิลอะมันมีโดนตีฟอสซิลแดงอยู่
わあ、おる。
แน่แน่แน่ได้ไหม
めっちゃおるやん、あそこ。目に敵。
เจไม่ได้เจกี้ฟอสซิลฟอสซิล
目に敵。
ไม่ยิงกูซ้ำตี
わあ。
ข้างบนก็มี
จะเราจะสู้ตีไหนเนี่ยตีบนตีล่างเนี่ย
กดแม่งทั้งคู่อ่ะ กูเสียวข้างหลังวะ เหลือ 14คน
ไอ้กดไม่เท่าไหร่หรอกเลือดไม่มีอะแต่
<laughs> 飛んでった。
เฮลโนเฮล
เจไม่มียาเหรอไม่มีเนี่ยเหรอยาเกาะ
ไม่มีแล้วหมดแล้วไงไม่มีอะไรเหลือแล้วตอนเนี้ย
มาเอาเกาะมา เนี่ยอยู่นี่
ได้ตีโซ่เดียวแหละมาตอนนี้ก็ได้
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังตะกี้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 
โอ้โห
わあ、
30 30
คาคาชิคาคาชิ
おっと、そこ。
อาชิอาชิ จะตายแล้วจะตายแล้ว low armor low armor
ああ、なんかギルバック来た。
มันเยอะมากตี นี่แล้วเขาทำอะไรวะเนี่ยไอ้พิโกมาพ่อกูตายตี
ワン敵おる。やばい。うわあ、
หรือเปล่า โอ้โหเด้งกูไปสักไกลเลยเว้ย
โอ้ โอ้
死んだ。
ชิบหายละ ตีไปนึงนะกูล่วงว่ะ
死んだ。
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เย้
อ๋อ
うわあ、
ชิบหาย นี่มันอยู่เนี่ย
つい。
อ่าฮะ
なんか知らん人来た。
โอ้
うわー、頑張れ。あと7人や。
สวย
เด้งกูไปไหนกัน
7人、4チーム。
มีคนชุบเฮีย
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่
うー。
โนเฮลสวย
ナイスナイスナイス。
ยา
โอ้ หนีหนีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
逃げろー。
โอ้
あと5人。3チーム ?2 人かな。
กูฮิวตรงนี้ได้ไงเนี่ย เหลคนวะเนี่ย
เหลือ5คน
โอ้ให้ตรงนั้นก่อน ready ready ready
กูเสียวฝั่งซ้ายจาก storm อ่ะ ฝั่ง storm อ่า นี่ไง
おお、あと一人。
คนสุดท้าย last guy last guy last guy
Last one、last one。おお、ナイス。
49
กูยิงก่อนให้ ต้องให้นั่นฮิวอ่ะ
頑張れ、あと一人や。
บินบิน
飛んできた。おお。
お、頑張れ。どこ行った？いい。
แม่งหนีเร็ว โอ้
<laughs> เดี๋ยวเลย
飛べてない。あ、ナイス
nice
เย่
เย้
ナイスナイス。なんか屋根があったからさ、ナイス。
จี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  เย่
屋根があったから飛べてなかったな。
เอามา
จีจีโอ้
ナイス
ยาไปนายเซนายเซนายเซ
ナイスナイス。超ナイス。ナイス。
ทางก็ไม่ตี
แล้วแต่
กูก็เริ่มเดือดแล้วกัน